แล้วนะคะได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเงินเดือนค่ะ ออกไปข้างนอกก่อนนะคะไปในเมืองเดี๋ยวจะไปส่งไปทางบ้านเดี๋ยวเจอกันนะคะคลิปต่อไป คิดถึงทุกคนจุ๊บๆ ตอนนี้ ปล้นธนาคารเสร็จแล้วตอนนี้ถึงเวลาจะส่งไปบ้านแล้วนะคะ ก็ส่งไป ตอนนี้บ้านเราก็เดือดร้อนกัน ทั่วหน้าทั่วตา เราก็ต้องดูแลพวกเขาต่อไป เกิดมามีกรรม เฮ้ย กรรมกับทุกคนเลยนะเนี่ย ไอ้ห่า พูดไม่สวะซะแล้ว สวัสดีปีใหม่นะคะอุ้ยขอโทษด้วยปีใหม่แล้วเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะคิดอะไรก็ขอให้ได้ดังใจ จะกดตั๋วไหม ไม่ต้องกดหรอกเขาคงไม่ตรวจหรอกช่วงนี้ขี้เกียจตรวจ ขี้เกียจกดไม่ใช่ขี้เกียจตรวจขี้เกียจกด นะคะเราไม่ต้องกดหรอกเขาคงไม่ตรวจหรอกเนาะเพิ่งจะปีใหม่แล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึง เหนื่อยนะคะหายใจไม่สะดวกแต่เราก็ต้องใส่นะคะคือป้องกันตัวไว้ก่อนเนาะ ปลอดภัยดีที่สุด ปิดให้มิดชิดให้เหลือแต่ลูกตาก็พอ เฮ้ย เวรกรรม โลกใบนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน กลัวทั้งโควิดกลัวทั้งคน โอ้ยจิตใจคนเนาะไม่เหมือนกัน โอ้ย โอ้ย ไอ้ปะค่ะ เดี๋ยวก็จะไปทำผัวซะนี่ เฮ้ย เอาแล้วนะคะขอบคุณมากก็ขอคุยอีกสักรอบหนึ่งก่อนตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองวันนี้เขาปิด เอ้ยวันนี้เขาเปิดสิปิดมาตั้ง3 วัน ปิดมาตั้ง3 วันก็กักตัวจนอิ่มตัวแล้วตอนนี้ก็ขอไปรับอากาศอยู่ในเมืองสักระยะหนึ่งนะคะก็ไปทำธุระด้วยแล้วก็ อะไรหลายอย่างนะคะ ชีวิตคนโสดเนาะ ทำอะไรมันก็ไม่น่าเกลียดจะไปไหนมันก็ไม่ต้อง กระวนกระวาย ใช้ชีวิตอิสระเสรีมาคนเดียวก็ไปคนเดียวไม่มีใครไปกับเรานะคะในโลกใบนี้ไม่มีอะไรยืนยงไม่มีอะไรยืนนานได้หรอกนะคะก็ขอให้ ทุกคน โชคดีปีใหม่ สิ่งใดไม่ดีก็ทิ้งมันไปกับปีเก่า ขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาปลอดภัยโควิดทุกคน สู้ๆนะคะร่ำๆรวยๆสู้ไปด้วยนะคะเรายังสู้เลยทำไมจะสู้ไม่ได้มันมาเดี๋ยวมันก็ไปเองไอ้เชื้อโรคร้ายแบบเนี้ยมันไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวมันก็ดับสลายไปแค่พวกเราสู้แล้วก็ป้องกันช่วยเหลือกันนะคะป้องกันให้ดีที่สุดเดี๋ยวพวกเราก็จะปลอดภัยจากโควิดนะคะรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย